กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล พร้อมกับระบบ Eye Auto Focus จะถ่ายเซลฟี่มุมไหนก็ล็อกดวงตา คมชัดทุกช็อต มาพร้อมกล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล และกันสั่น OIS จะถ่าย portrait เวลาไหนก็สวยทุกสภาพแสง พร้อมลูกเล่นเอฟเฟกต์ bokeh อีกเพียบ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง vivo V25 Pro 5G สำหรับซีรีส์ของ vivo V15 ในรอบนี้นะครับผมก็เราได้พรีวิวตัวของ V15 5G ไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงตัวท็อปรุ่นพี่อย่าง vivo V25 Pro 5G กันบ้าง ที่มีการอัปเกรดครับทั้งตัวกล้องหน้าเซลฟี่ชุดกล้องหลัง และตัวชิปเซตขึ้นมาเป็น Dimensity 1300 เรียกว่าเป็นชิปในตระกูลน้องๆ ตัวท็อปเรือธงเลยทีเดียวครับในส่วนของสเปคนะครับคร่าวๆก็ตัวหน้าจอ 6.56 นิ้ว AMOLED นะครับผมให้สีสวยงาม แล้วก็มาพร้อมกับอัตรา refresh rate สูงสุดที่ 120 Hz โดยทาง vivo ก็เลือกออกแบบให้ V15 Pro 5G นะครับเป็นสมาร์ทโฟนในสไตล์พรีเมียมไม่ว่าจะเป็นการเลือกดีไซน์หน้าจอเป็นกระจกโค้ง 3D Curve ส่วนดีไซน์ฝาหลังนะครับก็เลือกใช้เป็น Fluorite AG Glass ครับผมที่ผิวสัมผัสเป็นแบบ matte นะครับไม่เกิดริ้วรอยหรือคราบบนฝาหลัง พร้อมกับประกายริบยับนะครับของดวงดาวตามชื่อสี Starlight Black ส่วนอีกสีหนึ่งจะมาใน Mood and Tone ธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสีฟ้าที่เรียกว่า Surfing Blue ซึ่งตัวสี Surfing Blue นะครับสามารถจะเปลี่ยนแปลงสีสันได้ด้วย เพราะมีการใช้ Color Changing Glass และจุดเด่นของซีรีส์นะครับก็คงหนีพ้นเรื่องของการถ่ายภาพครับ เพราะว่า V Series ของ vivo นั้นออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ชอบถ่ายภาพทั้งการถ่ายเซลฟี่ถ่าย portrait ในรูปแบบต่างๆนะครับ โดยตัวกล้องหน้าเซลฟี่ในรุ่น Pro เนี่ยมาพร้อมกับความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวกล้องหน้าเซลฟี่ที่มี auto focus นะครับ ถ้าเกิดต้องการถ่ายภาพแบบ close up นะครับ มันจะมีส่วนที่คมชัดคือบริเวณที่ใกล้กล้องมากๆ แล้วก็อีกซีกหนึ่งอาจจะเป็นส่วนที่เบลอออกไปครับ เรียกว่าสามารถเล่นกับมิติเวลาถ่ายเซลฟี่แบบ close up ได้ ส่วนการโฟกัสดวงตาครับ อันนี้ก็ล็อกแม่น จะหลับตาซ้ายหลับตาขวาสลับไปมาก็ยังจับล็อกได้ทันที แถมลูกเล่นของกล้องเซลฟี่นะครับก็มีให้เลือกมากมายครับตั้งแต่เรื่องของฟิลเตอร์โทนสีมีทั้งแบบคลาสสิกนะครับแบบที่เป็นลักษณะของเฉดเงาที่สาดมาด้านข้าง เรียกว่าแม้แต่ถ่ายในห้องไฟสตูดิโอปกติ ก็ยังสามารถเลือกจะใช้โหมดที่เหมือนกับเราเปิดพวกไฟนีออนแทรกแซมเหมือนกับสตูห้องมืดก็ได้ และในโหมด Beauty ก็สามารถจะเลือกปรับนะครับในสไตล์คลาสสิกคือเน้นความเนียนใสหน้าขาวผ่องครับหรือจะเลือกในสไตล์ธรรมชาติครับที่ปรับแต่งน้อยกว่าเดิม แต่ก็ช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยต่างๆออกไป แล้วก็มีออปชันเสริมนะครับในการแต่งแต้มใบหน้าเป็น Mood and Tone ตามสไตล์หรือว่ารูปแบบของเทรนด์แฟชั่นนะครับเรียกว่าสามารถเลือกได้ทั้ง Mood and Tone ในสไตล์ของตะวันตก ตะวันออกหรือว่าโทนสีครับ ส่วนกล้องหลังทั้ง 3 ตัวนะครับ เซ็นเซอร์หลักคือไฮไลท์แหละ 64 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS นะครับ มีกล้อง Ultra Wide 8 ล้าน แล้วก็ macro 2 ล้านนะครับ ตัวกล้องหลักที่มีกันสั่น OIS เนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาช่วยครับในเรื่องของการถ่ายภาพ ทั้งเรื่องของ Portrait แล้วก็ Portrait เวลากลางคืนครับ เพราะว่าพวกโหมด Super Night Portrait เนี่ย ถ้าเกิดเรามีกันสั่น OIS มาช่วยในเวลาถ่ายภาพนะครับ มันก็จะช่วยเรื่องของอาการสั่นไหวที่เราถ่ายภาพบริเวณแสงน้อย แล้วก็ยังช่วยนะครับในการเก็บแสงเพิ่มเติมเข้ามาในการถ่ายภาพบริเวณแสงน้อยโดยภาพไม่สั่นไหว ซึ่งในโหมด Portrait จากกล้องหลังครับก็สามารถเลือกปรับโหมด Beauty ต่างๆ ได้นะครับ เช่นเดียวกับตัวกล้องหน้าเซลฟี่แต่มีอีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือส่วนของตัวดวงไฟ bokeh นะครับที่เราสามารถจะเลือกปรับแต่งได้หลากหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นเมื่อเรากดเข้ามาที่โหมด Portrait หรือภาพถ่ายบุคคลนะครับ ในส่วนของค่า f หรือว่าตัวรูรับแสงนะครับ เรียกว่าสามารถเปิดรูรับแสงได้กว้างสุดถึง f 0.95 เลยนะครับ อันนี้แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาระยะที่กำลังพอเหมาะครับก็ประมาณ f4 แล้วก็ f 2.0 2.8 อะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกลักษณะของดวงไฟ bokeh ที่จะเป็นเอฟเฟกต์ได้นะครับ โดยมีทั้งเป็นดวงไฟวงกลมธรรมดา เป็นรูปดาว ผีเสื้อ หัวใจหรือว่าซากุระ จากเดิมที่โหมด Super Night Portrait นะครับ เราสามารถถ่ายภาพกลางคืนได้สว่างขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่าในรุ่นของ V25 Pro 5G นะครับ มีการใส่ฟีเจอร์ที่เรียกว่า Real Time Extreme Night Vision เข้ามาด้วย นั่นหมายความว่าในขณะที่เรากำลังเล็งถ่ายภาพตอนเวลากลางคืนกับ Super Night Mode อยู่ บนหน้าจอเนี่ยเราจะเห็นภาพที่มันสว่างขึ้นใกล้เคียงกับช็อตที่เราจะสามารถถ่ายได้จาก vivo V25 Pro 5G นั่นเอง และก็ไม่ได้มีแค่กล้องถ่ายภาพหรือว่า Portrait นะครับที่สามารถถ่ายกลางคืนได้ แต่ว่าในส่วนของโหมดวิดีโอนะครับก็ยังมาพร้อมกับ Super Night Video นะครับที่สามารถจะเปิดโหมดกลางคืนพิเศษ ให้การถ่ายวิดีโอในเวลาแสงน้อยหรือเวลากลางคืนครับมีความสว่างเพิ่มขึ้นด้วย เพื่อจะได้เห็น detail ละเอียดต่างๆ ที่คมชัดขึ้น ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับมีทั้งกล้องหลังและกล้องหน้าก็สามารถใช้งานได้ด้วย นอกจากนั้นใครที่ชอบถ่าย vlog นะครับยังมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Vlog Movie นะครับเราสามารถจะเลือกเอาสไตล์ที่เราต้องการใช้งานนะครับจากหน้าจอมีให้เลือกหลายรูปแบบครับ โดยในการถ่ายทำเขาจะมีการ apply ในเรื่องของธีมแล้วก็สีเข้ามารวมถึงเสียงเพลงด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็แค่ถือกล้องแล้วเลือกซีนที่ต้องการถ่ายนะครับ กดแชะแชะแชะเป็น step เป็นขั้นตอนไป สุดท้ายก็จะได้เป็นวิดีโอไฟล์ Vlog ออกมาพร้อมใช้พร้อมแชร์ทันที นอกจาก vivo V25 Pro 5G ถ่ายคนสวยแล้วนะครับ ใครชอบถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆ เอามาเล่าเรื่องราว แล้วก็มันก็ยังมีฟีเจอร์มาช่วยเสริมนะครับในการถ่ายภาพกลางคืน ถ่ายภาพแบบ long shutter speed นะครับ โดยสามารถเลือกตั้งค่า preset ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนะครับ การจราจร แสงกลางคืน โหมดต่างๆ ถ่ายน้ำตก โดยหลังจากเลือกโหมดที่ต้องการใช้งานแล้วก็สามารถเลือกปรับส่วนของ shutter speed ได้ด้วย มีลูกเล่นของ Double Exposure นะครับให้เราสามารถจะถ่ายภาพ 2 ช็อตแล้วนำมาซ้อนกันได้ ถ้าใครมีไอเดียเก๋ๆก็สามารถใช้ตัวของ Double Exposure ในการถ่ายภาพ 2 ช็อตเอามารวมกันเป็นภาพเท่ๆได้เลยครับ
นี่ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็คือปรับระยะได้แบบกรุบๆ นี่ซูม zoom in zoom out zoom in zoom out นี่นะคะ
อย่างที่บอกไว้ในตอนต้นนะครับว่า vivo V25 Pro 5G เครื่องนี้นะครับก็มาพร้อมกับสเปคในระดับที่เรียกว่าอยู่ในกลุ่มของน้องๆเรือธงก็ว่าได้ ตั้งแต่ตัวชิป Dimensity 1300 เนี่ยก็เทียบเท่ากับชิปตระกูล Snapdragon 800 Series ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ยังมีเรื่องของตัวหน่วยความจำตัวนี้ให้ RAM 12 GB นะครับ LPDDR4X สำหรับใครที่เป็นสายชอบเปิดแอปเปิดเกมทิ้งไว้เยอะแล้วก็สลับไปมาง่ายๆนะครับขนาดแรมเป็นตัวเครื่อง 12 GB นะครับถ้าเกิดมองว่าไม่พอเนี่ยยังสามารถจะเปิด Extended RAM เพิ่มอีก 8 GB ได้นะครับรวมก็จะกลายเป็น 20 GB ครับส่วนของ ROM นะครับก็เป็น UFS 3.1 ที่ขนาด 256 GB นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลโหลดเกมติดตั้งเปิดแอปไม่ต้องกังวลเลยครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาของตัวชิป Dimensity 1300 เราสามารถจะเลือกเปิดพวก ROV PUBG ที่กราฟิกระดับสูงได้ frame rate สูงได้สบายๆครับเล่นไปบันทึกหน้าจอไปอัดเป็นคลิปก็ไม่เจอการกระตุกครับ
Shut down. An enemy has been defeated. Excellent! An ally has been defeated. Bloodbath. Lasso of truth. Shut down.
Cool it!
I will have order.
ส่วนแบตเตอรี่นะครับความจุ 4,830 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับระบบ vivo Flash Charge 66 วัตต์นะครับ ถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดเนี่ยเราจะได้แบตกลับคืนมา 40% ใน 15 นาที และถ้าเกิดผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็จะได้แบตเตอรี่กลับมาที่ 70% แล้วครับ โดยอุปกรณ์ในกล่องนะครับของ vivo V25 Pro 5G ก็ ใช่แล้วครับ วันนี้เราไม่ได้มีแค่ V15 Pro 5G เครื่องเดียว แต่จะมีรีวิวตัวของ vivo TWS Air มาด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวขอมาดู unbox กันก่อนแล้วกันว่า ในกล่องเนี่ยจะมีของแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็จะมีตัวเคสใสนะครับมาให้ 1 ชิ้น แถมมาให้อยู่แล้วนะครับกับหัวชาร์จ vivo Flash Charge 66 วัตต์ แล้วก็มีสาย USB นะครับ A to C 1 เส้น แล้วก็มีชุดหูฟังกับพอร์ต 3.5 เขามีแถมตัวแปลง Type C เป็น 3.5 มาใช้งานกับหูฟังที่แถมมาด้วยนั่นเองครับ คราวนี้ก็มาต่อที่หูฟังไร้สายรุ่นใหม่อย่าง vivo TWS Air กันบ้างนะครับ ตามชื่อเลย Air หมายถึงความบางเบาใส่สบายนะครับ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นหูฟังไร้สายแบบก้านนะครับ เป็นแบบ on ear หรือเป็นแบบ earbud นะครับ ก็ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาแต่ว่ามาพร้อมกับ driver ในการขับเสียงขนาดใหญ่ครับ 14.2 มม โดยน้ำหนักหูฟังแต่ละข้างนะครับ เพียงแค่ 3.5 กรัมเท่านั้นนะครับ แล้วก็แบบ on ear นะครับ คือเป็นแบบ earbud นั่นแหละ ใส่ก็วางไปข้างหูกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องของตัวพลังเสียงไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าแม้ว่าจะเบาแต่ว่าข้างในเนี่ยเลือกใช้ driver ขนาด 14.2 มม เลยทีเดียว ซึ่งภายในก็มีการใช้ตัว copper ครับหรือว่าคอยทองแดงจากไดโกกุในเรื่องของการขับเสียงเบสนะครับ ส่วนของเสียงกลางกับเสียงแหลมครับก็มีการเลือกใช้ Bio Carbon Diaphragm นะครับเพื่อให้มีความชัดเจนและก็มีความดังมากขึ้น โดยผ่านการจูนเสียงนะครับจากทาง vivo Golden Ear Acoustic Lab นะครับถ้าเกิดจำมาได้เนี่ย vivo ก็เป็นค่ายหนึ่งที่มีการผลิตพวกเครื่องเสียงเครื่อง MP3 คุณภาพดีๆ มาในช่วงแรก ก่อนจะมาทำพวกตลาดมือถือนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ DeepX 2.0 ในการปรับจูนโทนเสียงต่างๆ ผ่าน Equalizer ในสไตล์ที่เราชื่นชอบนะครับ ซึ่งในการตั้งค่าครับก็สามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชันหูฟัง vivo นะครับตรงนี้ หน้าตาดีไซน์ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ กดเข้ามาก็สามารถจะปรับตั้งค่าทั้งการควบคุมตัวเครื่อง การแตะการสัมผัสนะครับว่าจะเปิดฟังก์ชันปิดฟังก์ชันอะไร เลื่อนเพลงไปหน้าถอยหลังครับซึ่งตัวเอฟเฟกต์เสียงหูฟังครับทาง vivo ก็บอกว่าแต่ละโหมดเนี่ยก็จะออกแบบมาเพื่อการฟังเพลงในแต่ละแนวนะครับอย่างเช่นเสียงชัดเน้นโทนเสียงกลางก็จะฟังเพลงป๊อปสนุกนะครับส่วนเบสหนักนะครับคุณก็จะมาฟังพวกในสายร็อก R&B หรือว่าพวก EDM ส่วนตัวเสียงสูงและ High Pitch ก็จะเหมาะกับการฟังพวกเพลงในสายอะคูสติกเสียงพวกเพลงคลาสสิกต่างๆ โดยเราสามารถตั้งค่านะครับการควบคุมหูฟังได้นะครับอย่างเช่นการแตะหูซ้าย 2 ครั้งจะเป็นเล่นหยุดเล่น ส่วนหูขวาจะเลือกเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอื่นนะครับอย่างเช่น ขยับไปเพลงก่อนหน้าหรือเพลงถัดไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมีคนโทรเข้ามานะครับ อันนี้เราไม่สามารถจะปรับหรือเปลี่ยนรูปแบบการตั้งค่าได้นะครับ คือแตะ2ครั้งจะเป็นการรับสายหรือว่าวางสายหลังจากคุยเสร็จนะครับ ถ้าเกิดต้องการปฏิเสธสายก็แค่แตะค้างเอาไว้นั่นเองครับ ส่วนเรื่องของพลังเสียงนะครับ จากที่ลองฟังมาครับต้องบอกว่าตัวของ vivo TWS Air เนี่ย อาจจะมีเสียงช่วงกลางที่ค่อนข้างเด่นแล้วก็ชัดมากๆครับในการตั้งค่ามาตรฐาน ส่วนพลังเสียงเบสก็ต้องบอกว่าอาจจะบางไปนิดนึงครับ ด้วยความที่ตัวหูฟังเป็นลักษณะของ earbud ด้วยก็คือไม่ได้เป็นแบบ in-ear ไม่ได้มีการซีลเสียงภายนอกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเบสที่มาครับก็ถือว่าลึกพอได้อยู่แต่ว่าอาจจะไม่ตึ้มหนักๆโดนใจสายที่ฟังเพลงแบบสไตล์ beat หนักๆแน่ๆแต่เชื่อว่าใครที่ชอบฟังเพลงป๊อปนะครับผมเน้นเสียงร้องแล้วก็เสียงเมโลดี้ทั่วไปนะครับอันนี้น่าจะเพลินกับมันได้ไม่ยาก เพราะจากที่ลองฟังมานะครับในชาร์ต Spotify ตอนนี้เพลงฮิตของไทยเนี่ย10 อันดับเพลงไทยนะมาสไตล์นี้หมดเลยครับเป็นแนวป๊อปใสๆฟังเพลินๆน่ะ ตัวหูฟังไม่ได้มีฟังก์ชัน ANC หรือ Active Noise Cancellation นะครับกรองเสียงภายนอกไม่ได้ แต่มีระบบ Dual Microphone นะครับที่ช่วยตัดเสียงรบกวนเวลาเราคุยสายกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จัดการลดเสียง ambient ต่างๆ รอบข้างลงไปนะครับ นั่นก็เพราะว่าใครที่จอง vivo V25 Pro 5G นะครับราคา 19,999 บาท ภายในวันที่ 29 กันยายนนี้ จะได้ของแถมเป็นหูฟังไร้สาย vivo TWS Air ไปด้วยเลย ตัวนี้ราคา 1,999 บาทนะครับ เรียกว่าใครที่จองครับก็จะได้ไปใช้งานคู่กันเลยนะครับ แต่เห็นว่ามีจำกัดแค่ 3,000 ชิ้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบจองกันนิดนึงละกันถ้าเกิดว่าใครมีคำถามตรงไหนเกี่ยวกับ vivo V25 Pro 5G รวมถึงตัวของ TWS Air ด้วยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับผม อย่างวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับ วันนี้ผมพัทแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ